สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูชื่อคุณครูฮาญาตี หยีมะยิ เป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่1/4ค่ะนะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ
สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมี11ตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมี9ตัว ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนบากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกันพยัญชนะ
44 ตัว
สามหมวดรวมกันพยัญชนะ
44 ตัว
สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น มาชมกันเลยค่ะ
เอนั้นเดินอยู่หน้าพลันอาที่ตามหลังนั้นมันก็คือสระเอะสระเอนั้นเดินอยู่หน้ากอเจ้าตัวอะหลังกอก็คือคำว่าเกะโอโฮโอโฮโอโฮเฮโอโฮโอโฮโอโฮเฮโอโฮโอโฮโอโฮเฮโอโฮโอโฮโอ โฮเฮ คำที่ว่าเด็กเล็กนั้นจงมาฟังเสียงกันก็ยังมีสระเอะ อีกทั้งคำว่าเป็ดและเป็นทั้งคำเผ็ดและเย็นนั้นก็มีสระเอะ โอโฮโอโฮโอโฮเฮ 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 เอนั้นเดินอยู่หน้าพลันอาที่ตามหลังนั้นมันก็คือสระเอะ สระเอนั้นเดินอยู่หน้าตอเจ้าตัวอะหลังตอก็คือคำว่าเตะ โอโฮโอโฮโอโฮเฮ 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 คำที่ว่าเด็กเล็กนั้นจงมาฟังเสียงกันก็ยังมีสระเอะ อีกทั้งคำว่าเป็ดและเป็นทั้งคำเผ็ดและเย็นนั้นก็มีสระเอะ โอโฮโอโฮโอโฮเฮ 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 โอโฮโอโฮโอโฮเฮ
ลูกๆรู้จักสระนี้ไหมคะ ว่าคือสระอะไร ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ใช่ค่ะ คือ สระเอะ แล้วสระเอะเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้นค่ะ ตำแหน่งสระเอะ เขียนสระเอ หน้าพยัญชนะต้น เขียนสระอะไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น เตะ เกะ เละ สระเอะ ถ้ามีตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ แล้วตามด้วยตัวสะกด เช่นคำว่า เก็บ เป็น เด็ก อักษรกลาง ประสมด้วยสระเอะ เกะ กอเอะ เกะ เจะ จอเอะ เจะ เดะ ดอเอะ เดะ เตะ ตอเอะ เตะ เบะ บอเอะ เบะ เปะ ปอเอะ เปะ เอะ อเอะ เอะ อักษรสูง ประสมด้วยสระเอะ เฉะ ฉอเอะ เฉะ เสะ สอเอะ เสะ เหะ หอเอะ เหะ เถะ ถอเอะ เถะ เขะ ขอเอะ เขะ เพะ ผอเอะ เพะ เฟะ ฝอเอะ เฟะ อักษรต่ำ ประสมด้วยสระเอะ เงะ งอเอะ เงะ เชะ ชอเอะ เชะ เมะ มอเอะ เมะ เพะ พอเอะ เพะ เระ รอเอะ เระ เนะ นอเอะ เนะ เยะ ยอเอะเยะ เทะ ทอเอะเทะ เวะ วอเอะเวะ เซะ ซอเอะเซะ เคะ คอเอะเคะ เฮะ ฮอเอะเฮะ สระเอะ ถ้ามีตัวสะกด สระอะที่อยู่หลังพยัญชนะต้น จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ แล้วตามด้วยตัวสะกด ตัวอย่างเช่น เก็บ กอเอะบอเก็บ เด็ก ดอเอะกอเด็ก เล็บ ลอเอะบอเล็บ เห็ด หอเอะดอเห็ด เผ็ด ผอเอะดอเผ็ด เป็ด ปอเอะดอเป็ด ต่อไปนะคะลูก เรามาอ่านคำผสมด้วยสระเอะต่อนะคะ นักเรียนคนไหนที่อ่านได้ ก็อ่านพร้อมกับคุณครูนะคะคำละสองเที่ยวนะคะลูก พร้อมแล้วยังคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว สาม สี่ เกะ กะ เกะ กะ เอะ อะ เอะ อะ เปะ ปะ เปะ ปะ เขะ ขะ เขะ ขะ เหะ หะ เหะ หะ เละ ละ เละ ละ เกะ กะ เกะ กะ เท ทะ เท ทะ เข ขะ เข ขะ เฟ ฟะ เฟ ฟะ เละ เทะ เละ เทะ เละ เฟะ เละ เฟะ จะ เตะ จะ เตะ เตะ ตะ ปู เตะ ตะ ปู จากที่ลูกๆเรียนสระเอะวันนี้นะคะ เราจะรู้เลยว่าตำแหน่งของสระเอะวางไว้ตรงไหน จะเขียนได้ว่า เขียนสระเอ หน้าพยัญชนะต้น และเขียนสระอะ ไว้หลังพยัญชนะต้นค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะลูก ฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆ แล้วลูกจะอ่านคล่องเขียนคล่องนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูก ขอให้ลูกๆมีความสุข แล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ